สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะแม่นิ่มตอนตีสี่ครึ่งเนาะอาบน้ำซักผ้าเนาะได้ยินเหมือนโทรศัพท์ สั่น แล้วก็รีบออกมาเนาะเจอสภาพเนี้ย งงมากเลยเนี่ย นี่คือปลาที่ยังไม่ได้กินเนาะนี่คือปลาที่กินแล้วน่าจะอ้วกออกมาเป็นท่อนๆเลย เออแล้วนู่นก็อีกท่อนหนึ่งเนาะ เออ เหลือเชื่อเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแมวเมวหายไปไหนหมดเนาะ มีแมวสองตัวอืมเนี่ย เนี่ยลักษณะแบบอ้วกออกมาเป็นท่อนอย่างเงี้ยอืม แล้วก็มีเขียดหรือกบก็ไม่รู้นอนหงายเงิบอยู่อืม เขาน่าจะอยากกินเขียดแล้วก็มันล้นกระเพาะมั้งเพราะกิน ปลาเยอะแล้วอะเนาะนี่ปลายังไม่ได้กินจะไปให้เพื่อนบ้าน เออดูดู ยังดีนะที่ว่าเป็นชิ้นเป็นอันจะได้เก็บลงใส่ถุงได้ แล้วก็ปลาที่เหลือให้แมว ข้างบ้านกิน เยอะเลย เบลอะเลยอาบน้ำแม่นิ่มจะไปอาบน้ำตีสี่ครึ่งทุกวันอะ เออ เนาะเยอะอืมก็เลยมาส่องให้เพื่อนดูว่าเกิดเขาน่าจะอาหารไม่ย่อยอ่ะอืม เดี๋ยวเขาคงไปกินหญ้าแล้วคนเนี้ยอืมแล้วก็มาอ้วกให้เราเห็นเนี่ย ปกติเขาน่าจะอ้วกข้างนอกอะเนาะ อืมพอเขาเป็นอะไรทีเขาจะเอะอะโวยวายนะแล้วก็ ก็เหมือนปกติอ่ะอืมบอกว่าจะไปหาหมอไหมไปพาไปหาหมอเขากลัว กลัวหมอกลัวหมอฉีดยาอืมแมวก็ไม่ต่างอะไรกับคนเนาะกลัวหมอฉีดยา เออ ประมาณเนี้ยดูเจ้าเขียดนอนหงายเงิบเนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บนะเก็บซาก ไม่ยุ่งไม่ยากไปหมดเลยโอเคสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีค่ะ